สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม วันที่ 21 ตุลาคม 68 ครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตำลาวกับพ่อแน่สารคามเด้อครับผมครับ เลขตำลาวพ่อแน่เข้าตัวเด่นมา2งวดแล้วเด้อครับผมตั้งแต่พ่อให้ครั้งแรกก็คือเข้า3ครับพี่น้องเนาะเลขออก35ครับ งวดล่าสุดนี่เพิ่นให้6กับ7ครับผมครับเลขเข้า7ครับพี่น้องเลขออก7447ครับเลขเด่นของเพิ่น2ตัวมา1ตัวเด้อครับผมเบิ่งให้ดีแต่ว่าเลขวินเพิ่นว่าหันเข้า80เด้อครับพี่น้องเลขวินพ่อแน่เข้า80ครับเอาคลิปนี้มาแล้วครับผมตำลาวพ่อแน่สารคามครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อแน่เด้อครับผมครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อแน่กันเลยครับ
ครับ
พ่อแน่ครับก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อมื้อนี้มา
ครับ
อัดแนวทางตำลาวเด้อพ่อ
ครับ
ตัวเด่นนี่เขาดีดิพ่อเขา
บ่ได้เอาแบบไม่มาเลยเอาบ่เชื่อ
เอาแบบก็
เพราะว่าพอจับบ่ถึงเอาแบบไม่ได้อวันนี้
เอาแบบไม่ติพ่อแต่ว่าเลขว่าหันเขาเลขวิน80แล้วก็เขาเลขเด่น7ครับผม
แม่นจับกูตัวจับกูมันบ่เข้าวันนี้เอาจับกูมันเข้ามื้อนี้
หาตัว
กลับมาถึงจับกูมันต้องมันเข้าแล้วบัดนี้
ประกบไหม
เพราะว่าตัวบอกมันมีสองสูตรไหมสูตรอันพอจับบ่ถึงหันจับตรงนั้นจับอีกสองตัวมันคือจับอีกสี่ตัวมาต่อไป
ครับผม
จับหาก็คืออัน <coughs> หาหกว่าหกเจ็ดเนาะ
แม่น6กับ 7
จับอีกสองตัวคือจับกัน65 64 75 74มันเข้า74มันน่ะ
โอ้ถ้าอีกสูตร
บัดนี้ที่จับสูตรลดลงมาทางนี้บัดนี้
ครับผม
เอาเลยบ่
เอาเลยครับพ่อ
เอาเลขวินคือเอาล่ะแต่ว่าสิตัดออกตัวนึง
ครับ
แต่ว่าเขียนไปแล้วจังตัดออก
ครับผม
1289
1289
456
456
แม่น
หลายตัวดินี่เป็นเลข7ตัวมันนี่พอวิน7ตัว
เจ็ดตัวยังมาตัดเก้าออกไหม
ตัดเก่าออก
ตัดเก้าออกไหม
ครับผม
ขีดตัดออกให้มันเหลียวของกู
ครับ
ไม่ได้จับคู่บ่เนี่ย
ครับผม
จับคู่พอจะจับหกตัวเดียวเด้ออันเลขวิ่งมันเป็นหาหกเลขเคยตัวเคยนั่นน่ะ
ครับผม
จับ 61
61
62
62
68
68
64
64
65
65
56
56
แล้วก็ 66
66ครับผม
ไม่เป็นจักตัวเจ็ดตัววะ
เจ็ดตัว เจ็ดตัวมีตัวหนึ่งกลับครับผม
มันกลับละเพราะว่ามันเป็น 5 6แต่ว่ามันเลขตัวนี้มันชนกัน4 5 6ว่าต่อไปสี่สูตรมันชนกัน4 5 6อ่ะมันเลยตัดเลยเอาสี่มาเอามาสี่บัดนี้
ครับผม
ตามธรรมดาคันจังงวดหันงวดหันมันตัวมันเป็น74หันงวดนี้มันสิเป็น64
งวดนี้
งวดก่อนมันออกกันงวดก่อนมันออก35บ่
ครับผม
ปานไปน่ะ
ครับ
งวดออก35มันสิเป็น66
มุมนี่
แม่นมุมนี้มันเคยออกสองงวดติดมันนะ
ครับ
ขามันขึ้นไปคุกขามันขึ้นไปส่วนมุมทางหน้าพุ่นมันสิเป็นเน้น61
ครับผม
มันสิออก61เน้นนี่เน้น61
61
64
64
67โอ้ยเอ้ย66 66
66สามมุมนี่เคยออกครับผม เอาตามข้องเก่าก่อน ครับ ตามสูตรก่อน
ไล่ไล่ไล่อันทวนให้พอฟังกันนะ
61 62 68 64 65 56แล้วก็66ครับ
เออเออแม่นแม่น
ครับผม
ทานเอฟซีมักหาก็จับเอาอันคือจังพอจับนี่ล่ะจับแบบนี้ล่ะแล้วพอจับตั้งหก
โอ้
ถ้าจับหานั้นมันสิเป็นหลายตัว
เอาหลักหน่วยมาอันนี้มาใส่ห้า
เออ แต่ว่าคันจับหาปุ๊บมันต้องตองเด้อหาบ่ตอง
ครับ
คันตองคือตองหกเรียกสองกับตองมันสิเป็นตองหก
ครับผม ตองกับตองหก หกมาแฮงกว่า ครับ เลขพ่อแน่ครับ มักหกแล้วครับผมงวดนี้ เด่นหก โอ้ เลขเด่นเขาดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นเขาดีเดินมา 10 กว่างวดแล้ว
อยู่หน้าบ่พ่อนี่
เออ อยู่หน้า
ครับ
ว่างั้นพ่อก็เขียนไว้อะ มันเขียนไว้อีกสองตัวแล้วพ่อเขียนไว้อัน จับอีกสองตัว หลักหกมันก็เป็น 64 65 หลักเจ็ดก็เป็นนั่น
74
74 75
โอ้ เสียดายเนาะ
เขียนไว้ซื่อ พ่อเขียนไว้ซื่อ บ่ซื้อว่า พ่อเขียนไว้ซื่อ บ่ซื้อ
ครับ เอา นี่แหละครับพ่อ ก็มาแชร์กับสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ ขอบพระคุณพ่อแน่ครับผม ตำลาว สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปสรุปตัวเลขพ่อแน่กันครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผม มาสรุปแนวทางตำลาวพ่อแน่สารคามครับ เลขเพิ่นเข้ามาสองงวดนะครับผม เลขเด่นนำเสนอสองงวดกับเข้าสองงวดครับพี่น้องเนาะ ครับ ให้ 3 เข้า 35 ให้ 7 เข้า 74 งวดนี้ให้ 5 กับ 6 ครับผม เน้นไปที่ 6 เลขวินเพิ่น 1 2 8 9 4 5 6 ตัดเก้าออกเด้อครับผม ครับ เหลือหกตัวคือเก่า ชุดสองตัวบนล่าง 61 62 68 64 65 56 และกันเบิ้ล 66 ครับ พ่อจะเน้นเลขที่ว่าเคยออกอยู่จุดที่เพิ่นมีวิธีคำนวณตั้งเลขครับพี่น้องเนาะ ก็คือ 61 64 66 เด้อครับผม ตัวเน้น เน้นสามคู่ เน้นไปที่หลัก 6 นี่แหละครับผม 5 กับ 6 เน้น 6 เลขเด่นเพิ่นเนี่ยเอาไปวิ่ง เอาไปรูดได้เด้อครับผม เพราะว่าสองงวดแล้วเข้าครับพี่น้องเนาะ งวดนี้งวดที่ 3 5 กับ 6 เอาครับพี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับผม ตำลาวพ่อแน่สารคามครับ เพิ่นเด่น 6 นะครับผม 5 กับ 6 เน้น 6 ครับ เอาก็ถือว่าชนกับสูตรนำเชียร์ที่ลงไปก่อนหน้านี้อยู่ครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับ ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม มีโชคมีลาภไปนำกันครับ ในงวดวันที่ 22 ตุลาคม 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ท้ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขออนุญาตขายครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะ แนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ที่เอฟซีเพิ่นถามมาว่านำเชียร์ใช้หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่สบู่สิเป็นแถวแรกนี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชม หน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับนำเชียร์ใช้มาสิเข้า 3 เดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก้ามาเชียร์นี่พาไปทั่วทีปทั่วแดนพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชม แม่เอฟซีเพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใช้ถืกแน่บ่ถืกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถืกเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แพงค่ะ หลักร้อย ใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ใบเดียวค่ะ ต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะ เซรั่มหน้าค่ะ
เซรั่มหน้าครับผม หลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่เอฟซีก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เซรั่ม แล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับค่ะ ใช้ดีค่ะ กันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับ น้ำหอมพร้อม
ค่ะ เป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอม หอมอ่อนๆ หอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าแม่เอฟซีเพิ่นถืกเลขลาว ก็มาอุดหนุนนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์แหน่เด้อค่ะ
ครับ
ใช้ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็ 2 มื้อ 3 มื้อจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ใส่ แม่เอฟซีกะพ่อเอฟซีเพิ่นกะอุดหนุนทุกมื้อค่ะ เอา
แอดไลน์มาได้ครับผมครับ
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์ 0984740683
ค่ะ
ต้องขึ้นเป็นหน้านำเชียร์เด้อครับผม ใส่หมวกครับผม เป็นลายนำเชียร์
ค่ะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ